โอเค สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับผม จอสกับ เอส เค Auto Car นะฮะ ท่านใดที่ชื่นชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีมงาน เอส เค Auto Car ผมด้วยนะครับ สำหรับรถมือสองระยองสวยๆนะครับ ที่ท่านผู้ชม สนใจแบบไหนอย่างไร เรายินดีที่จะเสาะหาแสวงหามาให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของกันนะครับ วันนี้จะขอขึ้นในหัวข้อ หนึ่ง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเดียวเท่านั้นมีให้จำนวน ห้า คัน หลายหลากสไตล์นะครับ ห้า สไตล์ให้ท่านเลือกชมกันนะครับ กับผมนะฮะจอร์จแล้วก็ทีมงาน เอส เค Auto Car นะครับ ก็วันนี้ก็มากันแบบ ตั้งกันราคากันมาเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเดียวเท่านั้น ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ถ้าท่านใดเครดิตดีมากที่ว่ากู๊ดเอาไปเลยที่เหลือจัดเกินไปเลยก็ได้นะครับ เรายินดีนะครับ และวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมกันว่ามีรุ่นไหนกันบ้างที่เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับ เลือกการตัดสินใจเลือกเอาไปใช้กัน เลือกเอาไปใช้งานกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ติดต่อกันได้อย่างไรสำหรับ เอฟ ซี หรือท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะฮะในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับ ที่นี่ที่เดียวจบเรื่องรถมือสองนะครับ ย้ำอีกสักครั้งนะฮะ รถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยเข้าไปได้เลยนะครับ หรือท่านใดอยากจะ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมชมแล้วนะฮะท่านอยากเข้าไปดูรายละเอียดของรถแต่ละคัน ซึ่งผมได้ทำรีวิวนะครับทำ YouTube เอาไว้แล้วนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมได้ในช่อง YouTube Channel นะครับ เอ็ม เอ ซี ระยองนะภาษาอังกฤษ เอ็ม เอ ซี ระยอง มีทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกแบบให้คุณผู้ชมได้เลือกนะฮะก็เอามาดูกันเลยวันนี้ สองเก้าเก้า เราเรียกได้ว่า สองเก้าเก้า ราคาเดียวเท่านั้นอ่า ยังยังไม่พอแค่นี้นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ และอยากจะเข้ามาสัมผัส อยากทดลองขับก่อนการตัดสินใจนะครับ นัดหมายเข้ามาจากเพจที่ผมบอกไปแล้ว รถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นัดหมายเข้ามาเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาทดลองขับได้ที่ ถนนตะกวนหาดทรายทอง หรือที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุธจังหวัดระยอง ใกล้ๆแค่นี้เองนะ ท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ที่จังหวัดระยองหรืออำเภอใกล้เคียงนะยินดีนะครับ หรือท่านใดที่มาจากพัทยาสัตหีบก็ยินดีนะครับ นัดหมายเข้ามา เราบริการให้ท่านมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ มานั่งจิบกาแฟมาปรึกษากันปัญหาการเช่าซื้อทุกสาขาอาชีพนะครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาชมคันแรกกันก่อนเลย ด้านข้างของผมนี่นะครับเป็น Honda City อ่า Honda City นะครับ อ่าเป็นรหัส หนึ่งจุดห้า เอส วี เกียร์ออโตเมติกปี สองพันสิบ นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ แล้วก็รหัส เอส วี เอส วี ก็คือตัวท็อป Airbag เอ บี เอส Disc Brake สี่ล้อนะครับ มี Paddle Shift นะฮะ เครื่องยนต์ สี่ สูบเบนซินนะครับ รถสวยๆ จุดเด่นของรถคันนี้ก็คือสเกิร์ตรอบคันนะครับ สีขาวสวยๆเลยนะครับ เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะ เป็นเบาะผ้าตัวแท้นะฮะของ Honda เลย ตกแต่งกระจังหน้าสวยงามนะครับ ปี สองพันสิบ เกียร์ออโตเมติกนะฮะสำหรับ Honda City เช่นเดิมฮะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็มีลูกค้ามามาจับจองแล้วนะกำลังดำเนินเรื่องของสัญญานะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้ว่ามีคันเดียวนะฮะมีอีกคันหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจยินดีนะฮะเข้ามาเยี่ยมชมมาติดต่อเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ในการเช่าซื้อสำหรับ Honda City นะครับ มีอีกนะครับ ต่อมาเลยนะครับ จาก Honda เดี๋ยวเราจะไปทีละคันดีกว่าไหม Honda City นี่คือ City Car นะ แล้วก็มา City Car อีกคันหนึ่งมากับค่าย Toyota นะฮะ Toyota ในที่นี้ก็คือที่ผู้ที่คุณผู้ชมได้เรียกได้ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้นะฮะ Toyota Altis นะฮะ Toyota Corolla Altis เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี Toyota Altis Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโตเมติกนะครับ เอาแบบว่าสวยๆ สีบรอนซ์เงินนะครับ ในเรื่องของ Toyota Altis นะฮะ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าทนทานประหยัดนะฮะทนทานประหยัดใช้งานสะดวกสบายทุกรูปแบบในการใช้งานนะครับ คันนี้ไม่มีเรื่องของจดแท็กซี่แน่นอน ไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักนะครับ เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ Duo นะครับ ปี สองพันสิบสอง เช่นดีเช่นเดิมนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวเป็นตัว หนึ่งพันหกร้อย ตัวท็อปเลยนะฮะ หนึ่งพันหกร้อย ตัวท็อปนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ตัว G Airbag เอ บี เอส Disc Brake สี่ล้อ เช่นเดิม เหมือนกับตัว City เมื่อสักครู่นะ ตัวนี้เป็น Toyota นะครับ ไปแล้วนะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี City ไปแล้ว เรามาดู Eco Car กันนะครับ Eco Car ผมมีมานำเสนอนะฮะ เป็น Mitsubishi Attrage นะครับ ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะจะเรียกได้ว่าเป็น Mitsubishi เนี่ยที่ผมอยากจะที่ผมเอามานำเสนอบอกกันง่ายๆเลยนะว่า Mitsubishi Attrage ตัวนี้นะครับ เป็น จี แอล เอ็กซ์ เป็นรุ่นของเขานะฮะเนื้อเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ เกียร์ออโต้นะฮะปี สอง พันสิบหก นะครับ ปี สองพันสิบหก เรียกว่าระบบความปลอดภัยครบถ้วนนะฮะ ถึงจะเป็นรถอีโคคาร์ก็ตามนะฮะ ในค่ายมิตซูบิชินะครับ Airbag เอ บี เอส มีมาครบถ้วนนะครับ สีดำนะฮะ เกียร์ออโตเมติก นะฮะ สวยๆ สเกิร์ตรอบคันแม็กยางพร้อมนะฮะ ปลายท่อพร้อม นะฮะ ท่านใดสนใจเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกกล้องหน้ากล้องหลังมีให้ครบหมดเลย นะครับ สเกิร์ตรอบคันสัญญาณ ถอยจอดมีให้ด้วยนะฮะสำหรับ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบหก นะครับ เกียร์ออโตเมติกจัดจำหน่ายเช่นเดิมบอกแล้ว สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีดำ นะฮะท่านใด ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถรุ่นไหน หรือนะฮะท่านใดที่อยากจะเข้ามาชม และลองจัดหรือลองเช็คในเรื่องของอสถาบันการเงิน แล้วมาเลือกใน ห้า รุ่นนี้ก่อนก็ได้นะฮะผมยินดีนะฮะเชิญที่เต็นท์ของเราเลย เอส เค Auto Car นะครับ สำหรับฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Mitsubishi Attrage สีดำ ปี สองพันสิบหก นะครับ มาอีกสักหนึ่งคันที่บอกไปแล้ว ในค่าย Honda เช่นเดียวกันนะเมื่อกี้ Honda Toyota Mitsu แล้วก็กลับมา Honda นะครับ เป็นตัว Eco Car นะครับ Honda Brio Amaze นะฮะ ท่านใดที่ชื่นชอบสำหรับรถ Eco Car นะ ผมมีมาให้เลือกแบบจุใจเลยสำหรับ สอง รุ่นนี้นะฮะ Honda Brio Amaze หนึ่งจุดสอง เป็นตัว V ตัวรองนะครับ เป็นตัว V สวยๆ ข้างในเบาะสีเบจนะครับ เกียร์ออโตเมติกเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องยนต์ วีเทค ด้วยนะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร นะให้ความสะดวกคล่องแคล่วในการใช้งานเป็นรถซีดานนะสี่ประตูสีเบจนะครับ รถเดิมๆนะรถเดิมๆ Airbag เอ บี เอส เช่นเดียวเช่นเดิมนะฮะครบครบ เพราะว่าที่ผมคัดมาเนี่ยจะจะเรียกว่าสิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นซิตี้คาร์ก็ตามหรืออีโก้คาร์ก็ตามนะฮะ รถกลุ่มนี้ที่ผมเอามานำเสนอนะครับ ขาดเสียไม่ได้นะในเรื่องของระบบ ก่อนและหลัง การเกิดอุบัติเหตุก็คือเรื่องของ Airbag แล้วก็ตัว เอ บี เอส นะครับเบรก นิรภัยนะครับ ตัวนี้ ตัว หนึ่งจุดสอง วี Automatic นะฮะซีดานสี่ สี่ประตูนะครับ ปี สองพันสิบสาม สีขาวนะ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็เช่นเดิม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่คันไปแล้วนะ มี Honda City Toyota Altis Mitsubishi Attrage Brio Amaze สุดท้าย พระเอกของเรานะฮะ เรียกได้ว่าพระเอกของเราสีสันสวยงามคันนี้นะเขาเรียกว่าหล่อๆกันเลยนะครับ เป็น Honda Civic นะฮะเรียกว่าตำนานนะตำนานสำหรับ Honda Civic ตัวนี้เป็นปี คาบเกี่ยวนะเป็นปี ศูนย์เก้าจุดสองพันสิบ นะฮะ คาบเกี่ยวไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตรนะฮะ หนึ่งจุดแปด ลิตร ตัว E ตัวรองนะฮะ หนึ่งจุดแปด ลิตร ตัว E นะครับ สีสันสวยงามเซ็ตช่วงล่างเรียบร้อยแม็กขนาด แม็กขนาด สิบแปด นิ้ว สอง สอง ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับ Airbag เอ บี เอส Disc Brake สี่ล้อนะครับสวยๆนะตัว E นะครับมี multifunction display ที่ตัวพวงมาลัยนะเกียร์ออโต้นะครับปี ศูนย์เก้าจุดสองพันสิบ นะไฟท้ายแปดเหลี่ยม ซึ่งตัวนี้ก็ราคาเดิมนะฮะราคาเทียบเท่ากับตัวสี่รุ่นที่ว่ามาแล้วนะครับ ก็ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจะบอกไว้อย่างหนึ่งคันนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์มากนะทั้ง มีการเซ็ตช่วงล่างเรียบร้อยแล้วสเกิร์ตรอบคันลงแม็กลงยางนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับหลายๆท่านที่เป็นสาวกหรือใฝ่ฝันกันอยู่สำหรับ รถในตำนานนะไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะครับซึ่งเรียกได้ว่าในกลุ่มนี้นะฮะ This is my style ว่างั้นว่ากันง่ายๆแล้วแต่สไตล์ของท่านแล้วแต่เครดิตของท่านนะฮะว่าสามารถจะไปได้รุ่นไหนกันบ้างสำหรับห้ารุ่นที่ผมให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรกันนะครับแล้วก็จัดแคมเปญราคาเดียวเท่านั้นสำหรับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Honda อ่าซิอ่า Honda Civic คันนี้นะฮะ ย้ำนะครับ มีทั้งหมดห้ารุ่นห้าคันห้าสไตล์นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Honda City นะครับปี สองพันสิบ นะครับ Toyota Altis ปี สองพันสิบสอง นะครับ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบหก Honda Brio Amaze นะครับปี สองพันสิบสาม และสุดท้าย Honda Civic ปี สองพันสิบ <laughs> ตัว E อ่าท่านใดสนใจรุ่นไหนนะฮะ inbox สอบถามเข้ามาเลยนะครับ ทุกสาขาอาชีพสามารถเช่าซื้อได้หมดแต่วันนี้เนี่ยเราจัดแคมเปญแบบนี้เนื่องจากว่าถ้าท่านใดสนใจแบบไหนอย่างไรจะเอาประวัติของท่านมาเช็คเพื่อเทียบกับ เราสามารถไป เครดิตของเราไป เข้ากับรถรุ่นไหนได้บ้างนะครับหรือจะได้ไม่ต้องดาวนะฮะหรือ ถ้าท่านคิดว่าเครดิตของท่านสวยนะครับ เข้ามาเช็คกันก่อนได้แล้วก็เลือกสรรกันไปเลยว่าท่านชอบคันไหนรุ่นไหนอย่างไรเราไม่ได้มีแค่ห้าคันนี้นะฮะ เรายังมีอีกหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์แล้วก็ยังมีในเรื่องของรถกระบะนะครับสี่ประตูอีกมากมาย นะครับสำหรับ เอส เค Auto Car นะครับวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยสำหรับรถห้าคันห้าสไตล์นี้นะในราคาเดียวจบที่เดียวนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ Toyota Mitsu Honda นะฮะ ก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับรีวิวนี้นะท่านใดสนใจก็ แอดกันเข้ามานะครับทักทายเข้ามารถมือสองระยอง เอส เค Auto Car หรือเข้าไปเยี่ยมชมได้ในช่อง YouTube Channel เอ็ม เอ ซี ระยองหรือเข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับที่เต็นท์ของเรา เอส เค Auto Car ถนนตะกวนหาดทรายทองหรือที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับทุกสาขาอาชีพผมขอบอกไว้เลยนะครับเจ้าซื้อได้หมดนะครับ อยากได้ข้อมูลอย่างไรทักเข้ามา ในเพจของเรา inbox เข้ามานะครับมีเจ้าหน้าที่แอดมินมีผมจอร์จ คุณหมูหวานคุณน้องตั้มคุณต่ายตลาดเราให้คำแนะนำทุกสาขาอาชีพเช่าซื้อได้หมดครับขอกล้าการันตีเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับสุดท้ายนี้นะ โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ได้หมดไปนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของอะไรนะ ไข้หวัดลิงอ่ะใช่ไหมไม่ใช่ไข้หวัดลิงเดี๋ยวอะไรนะ มังกี้อ่ะฝีดาษมังกี้ <laughs> นะครับก็ฝากกันไปด้วยดูแลรักษาสุขภาพและโดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาความสะอาดนะครับ ก็เป็น ห่วงเป็นใยกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาว เอส เค Auto Car นะครับเรามีบริการรถสวยๆให้คุณผู้ชมเสมอนะครับยินดีให้คำแนะนำทุกการเช่าซื้อนะครับดันทุกเคสแน่นอนที่นี่ที่เดียวจบเรื่องรถมือสอง รีวิวนี้ขอลาไปก่อน แน่นอนนะเดี๋ยวรีวิวหน้านะครับเรามาพบกับกระบะสี่ประตูแล้วก็กระบะยกสูง เป็นแคปกันนะครับรีวิวนี้ขอลาไปก่อนก็ขอฝากไว้ด้วยทั้งห้ารุ่นห้าสไตล์นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ